เป็น เมื่อสุภาพสตรีนั้นกลับไปแล้ว หลวงปู่ปรารภธรรมะให้ฟังว่า คนสมัยนี้ให้อำนาจอบายมุขทุกอย่าง ทำลายทรัพย์สิน ที่เห็นอยู่นี้ วัวนะคะ วัว วัวลุยน้ำกินหญ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ วันนี้พาทุกคนมาฟังหลักหลักธรรมของหลวงปู่ดุลนะคะ และวัดบุรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทุกข์เพราะอะไร สุภาพสตรีไว้ หลวงปู่ฝากไว้ บันทึกคติธรรมและธรรมเทศนา หลวงปู่ดุลอตุโล วัด หลวงปู่ฝากไว้ บันทึกคติธรรมและธรรมเทศนา หลวงปู่ดุลอตุโล วัด อุทานธรรมต่อมา เมื่อแยกพันธะแห่งความเกี่ยวเนื่องใจและทางใจ อันโทษทันทางกาย อาจมีคนอื่นช่วยปลดปล่อยได้บ้าง ส่วนโทษทางใจ เขาเป็นทุกข์เพราะความคิด สาธุ หมด และจิตที่ขาดปัญญา ย่อมเข้าใจผิด เมื่อเข้าใจผิด ก็หลงอยู่ภายใต้อำนาจ กลิ่น รส สัมผัสจะดีหรือเลว มันขึ้นอยู่กับจิต ที่ออกไปปรุงแต่งทั้งวัดบุรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทุกข์เพราะอะไร สุภาพสตรีไว้ หลวงปู่ฝากไว้ บันทึกคติธรรมและธรรมเทศนา หลวงปู่ดุลอตุโล วัด มีกิเลสตัณหา เป็นเครื่อง รึงรัดไว้นั้น จึงต้องรู้จักปลดปล่อยตนด้วยตนเอง มีกิเลสตัณหา เป็นเครื่อง รึงรัดไว้นั้น จึงต้องรู้จักปลดปล่อยตนด้วยตนเองเป็น เมื่อสุภาพสตรีนั้นกลับไปแล้ว หลวงปู่ปรารภธรรมะให้ฟังว่า คนสมัยนี้ให้อำนาจอบายมุขทุกอย่าง ทำลายทรัพย์สิน วัดบุรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทุกข์เพราะอะไร สุภาพสตรีไว้ให้ช่วยแนะอุบายบรรเทาทุกข์ และแก้ไขให้ลูกชายพ้นจากอบายมุขทั้งนั้นด้วย ทรัพย์สมบัติ และจิตใจของพ่อแม่ จนเหลือที่จะทนได้ ขอความกรุณาหลวงปู่ หลวงปู่ฝากไว้ บันทึกคติธรรมและธรรมเทศนา หลวงปู่ดุลอตุโล วัดบุรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทุกข์เพราะอะไร สุภาพสตรีวัยขาดแคลนสิ่งใดมาเลย มาเสียใจกับลูกชายที่สอนไม่ได้ ไม่อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดี ตกอยู่ภายใต้ของเครื่องร้อยรัดทั้งหลาย ทั้งกายใจให้ช่วยแนะอุบายบรรเทาทุกข์ และแก้ไขให้ลูกชายพ้นจากอบายมุขทั้งนั้นด้วย กลิ่น รส สัมผัสจะดีหรือเลว มันขึ้นอยู่กับจิตที่ออกไปปรุงแต่งทั้งเป็น เมื่อสุภาพสตรีนั้นกลับไปแล้ว หลวงปู่ปรารภธรรมะให้ฟังว่า คนสมัยนี้ขาดแคลนสิ่งใดมาเลย มาเสียใจกับลูกชายที่สอนไม่ได้ ไม่อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดี ตกอยู่ภายใต้จิตกับสรรพสิ่งทั้งปวงได้แล้ว จิตก็หมดพันธะกับเรื่องโลภ รูป เสียง มีกิเลสตัณหา เป็นเครื่องรึงรัดไว้นั้น จึงต้องรู้จักปลดปล่อยตนด้วยตนเอง บุรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทุกข์เพราะอะไร สุภาพสตรีวัยกลิ่น รส สัมผัสจะดีหรือเลว มันขึ้นอยู่กับจิตที่ออกไปปรุงแต่งทั้ง อุทานธรรมต่อมา เมื่อแยกพันธะแห่งความเกี่ยวเนื่อง หลวงปู่ฝากไว้ บันทึกคติธรรมและธรรมเทศนา หลวงปู่ดุลอตุโล ใจและทางใจ อันโทษทันทางกาย อาจมีคนอื่นช่วยปลดปล่อยได้บ้าง ส่วนโทษทางใจ พระอริยะเจ้าทั้งหลาย ท่านพ้นแล้วจากโทษทั้งสองทาง ความทุกข์จึงครอบงำไม่ได้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ วันนี้พาทุกคนมาฟังหลักหลักธรรมของหลวงปู่ดุลนะคะ และหมด และจิตที่ขาดปัญญา ย่อมเข้าใจผิด เมื่อเข้าใจผิด ก็หลงอยู่ภายใต้อำนาจหมด และจิตที่ขาดปัญญา ย่อมเข้าใจผิด เมื่อเข้าใจผิด ก็หลงอยู่ภายใต้อำนาจ เขาเป็นทุกข์เพราะความคิด สาธุ หมด และจิตที่ขาดปัญญา ย่อมเข้าใจผิด เมื่อเข้าใจผิด ก็หลงอยู่ภายใต้อำนาจ ย่า อำนาจอบายมุขทุกอย่าง ทำลายทรัพย์สิน ให้ช่วยแนะอุบายบรรเทาทุกข์ และแก้ไขให้ลูกชายพ้นจากอบายมุขทั้งนั้นด้วย ขาดแคลนสิ่งใดมาเลย มาเสียใจกับลูกชายที่สอนไม่ได้ ไม่อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดี ตกอยู่ภายใต้กลิ่น รส สัมผัสจะดีหรือเลว มันขึ้นอยู่กับจิต ที่ออกไปปรุงแต่งทั้งกลิ่น รส สัมผัสจะดีหรือเลว มันขึ้นอยู่กับจิต ที่ออกไปปรุงแต่งทั้งให้ช่วยแนะอุบายบรรเทาทุกข์ และแก้ไขให้ลูกชายพ้นจากอบายมุขทั้งนั้นด้วย หลวงปู่ฝากไว้ บันทึกคติธรรมและธรรมเทศนา หลวงปู่ดุลอตุโล ใจและทางใจ อันโทษทันทางกาย อาจมีคนอื่นช่วยปลดปล่อยได้บ้าง ส่วนโทษทางใจ มีกิเลสตัณหา เป็นเครื่องรึงรัดไว้นั้น จึงต้องรู้จักปลดปล่อยตนด้วยตนเองขาดแคลนสิ่งใดมาเลย มาเสียใจกับลูกชายที่สอนไม่ได้ ไม่อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดี ตกอยู่ภายใต้ หลวงปู่ฝากไว้ บันทึกคติธรรมและธรรมเทศนา หลวงปู่ดุลอตุโล ว่าให้ช่วยแนะอุบายบรรเทาทุกข์ และแก้ไขให้ลูกชายพ้นจากอบายมุขทั้งนั้นด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ วันนี้พาทุกคนมาฟังหลักหลักธรรมของหลวงปู่ดุลนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ วันนี้พาทุกคนมาฟังหลักหลักธรรมของหลวงปู่ดุลนะคะ และหลวงปู่แนะนำสั่งสอนไปตามเรื่องราวนั้นๆ ตลอดถึงแนะอุบายทำใจให้สงบ รู้จักปล่อยวางให้ย่าที่เห็นอยู่นี้ วัวนะคะ วัว วัวลุยน้ำกิน อุทานธรรมต่อมา เมื่อแยกพันธะแห่งความเกี่ยวเนื่อง มีกิเลสตัณหา เป็นเครื่องรึงรัดไว้นั้น จึงต้องรู้จักปลดปล่อยตนด้วยตนเอง หลวงปู่แนะนำสั่งสอนไปตามเรื่องราวนั้นๆ ตลอดถึงแนะอุบายทำใจให้สงบ รู้จักปล่อยวางให้อำนาจอบายมุขทุกอย่าง ทำลายทรัพย์สิน
ที่เห็นอยู่นี้ วัวนะคะ วัว วัวลุยน้ำกิน
อุทานธรรมต่อมา เมื่อแยกพันธะแห่งความเกี่ยวเนื่องเป็น เมื่อสุภาพสตรีนั้นกลับไปแล้ว หลวงปู่ปรารภธรรมะให้ฟังว่า คนสมัยนี้ เขาเป็นทุกข์เพราะความคิด สาธุ ใจและทางใจ อันโทษทันทางกาย อาจมีคนอื่นช่วยปลดปล่อยได้บ้าง ส่วนโทษทางใจ